นี่ทุกคนเรียกว่าจอไอ้ปุ๋ยซ่องรู ทุกคนแหละนี้ มันเป็นเรือนใช่ไหมไอ้ตัวเล็กนุ่มพามาติดไอ้ตัวไอ้ปิงสู้นู้ ถ่ายยาวันเดียวแห้งแพ็กแหละ ตรงนี้กันนะ ในแหละที นี่แห้งยานี่เหลี่ยมจังทุกคนเออถ้าเรือนถ้าเรือนแห้งอ๋อเรือนเปียกไหมอ่ะไม่รู้ ไม่รู้แห้งหรือเปียก สีนินเอ้ยอะไรนะไล่ไล่ตัวเรียกพิษแบบนี้ ทอกว่ามันนี่มา มึงได้ทำไอ้ปุ๋ยไหมเรียกว่าไอ้ปุ๋ยมีแพ้มาซ่องรู หืม ถ้าทำต้องทุกยิกออกจากบ้านนะ โอเคไหม เห็นดู ทำไม่ใจรู้เรื่องได้ต่อหน้าเราแหละเซ่แซง ต่อหน้าเราแหละเซ่แซง มันเคี้ยว เห็นไหม เป็นเด็กดีต่อหน้าทั้งเซ่แซงเด็กดีเด็กกตัญญูเลยนุ่งพุงแบนปั๊บตายเลยพลัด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  พี่จีสุดล้อ ทุกคนไว้บนนี่ตัวเล็กลงมา แต่เห็นจังน้ำหนักเบอร์เท่าเดิมเบอร์ หรือว่าไอ้ตัว ลูกชาวบ้านนู้นมาอยู่บนนี้เลยเล็กพน จังน้ำหนักเท่าเดิมเรียกว่าว่าเออ พี่ตะล่ามตัวเล็กลงไม้วะ กาตรงใส่ใช่ไหมไปจังน้ำหนักเลยเอ้าเบอร์เท่าเดิมเลยใช้มันแล่ตัวเล็กลงอ่ะเทียบลูกชาวบ้านนี่แน่เลยบนนี้แหล่ตัวเล็กไปเลย ใช้มันผีตุบได้ถึงขนาดนี้วะเฮ้ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ตอนมันมานะพ่อแมวนี่ เราไม่ได้ถ่ายคลิปไปเลยตอนแรกว่าไม่เลี้ยงเพราะว่ามันมากเลยที่บ้านนั้นขี้กาเหนียวมาเป็นภาระนะเพราะว่าก้าว ตอนมันมามันนั่นตัวที่เก้า หัวขี้กาแหละไม่เอาแหละเหนื่อยแหละนี่ก็ไล่ตัวแหละอ่านเดือนหนึ่งชอบขึงร่องชอบอ่ะ พอดูดูเนี่ยนอนนอนชะเนอหน้าอยู่นี่ ไม่เลี้ยงเพื่อทำมันเรียบร้อยแล้วหยิกก็ไม่ไป <laughs> อย่าเชียดก้ามาพื้นเลยบอกก้ามาถึงหยิกไม่ลงใช่ไหม ถ้าก็ถ้าเอาไม้ไม่เอา ไม่อยากเลี้ยงอีกต่อไป แต่ว่าพอก้ามาแล้วหยิกมันไม่ลงแล้ว ไอ้บนนี่แหละตัวเล็กพอนนะ พี่ดอลล่าสุดหล่อของคุณแม่ เด็กเอาแต่ใจเด็กเนียนเอาแต่ใจ เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดแล้วนี่ใจเอาแต่ใจ นี่แหละแมวตัวเดียวที่ได้เลือกนอกนั้น ได้ไอ้ข้าวมั่งไอ้ดำมั่งไอ้ด่างมั่งไอ้ลายมั่ง <laughs> ไม่มีวาสนากับเปือนก็ติจีได้เปิดเรียหรือว่าสกอตติดไรไม่มีจีซื้อและ ตั้งใจว่ายีซื้อหูพับนูสักตัวแต่พอหันแล่แมวที่บ้าน พอแล้วตะ เอาน้องจอนนี่แหละ ปุ๋ย ปุ๋ยนี่น่าเอ็นดู ไอ้ลูกชาวบ้านจอเอาช่องรูแล้วแล้วนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้รูนึงถึงกับตรงนี้รูนึงนี่นี่นี่ จอเด็กแกว่าไม่รู้ป่าใด ผิบตาเดียวได้แพ้มาแล้วแล้ว ลูกชาวบ้านมันเอิดไงมันจองแต่ทำไรพี่ปุ๋ย มาเร็วมาผีมา